สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube นะครับ วันนี้ก็จะพามา ดูนะครับ เป็น วิธีการต่อนะครับ ต่อเครื่องเล่น เครื่องเสียงรถยนต์นะครับ ให้ใช้ไฟบ้านได้นะครับ อันดับแรกนะครับที่เราต้องมีเลยก็คือ switching ครับ switching โมนะครับ <coughs> ไฟนะครับบวกลบเนี่ย จะมาเข้าตัวนี้นะครับ <coughs> switching สายแดง ตัวนี้นะครับ แดงตัวนี้จะเป็นบวกนะครับดำ จะเป็นลบนะครับ หลังจากนั้นเรามาดูจุดนี้ครับ เครื่องเล่นนะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องเล่น MP3 นะครับ เครื่องเล่น MP3 ติดรถเนาะ ใช้ไฟ 12 โวลต์นะครับ ข้างบนนะครับอันนี้จะเป็นสายลำโพงนะครับซึ่งเราสามารถถอด ออกไว้ได้เลยนะครับไม่ต้องใช้นะครับตัวนี้ เนี่ย ถอดออกได้เลยนะครับ หรือว่าถ้าเราไม่มีปรี จะใช้เป็นตัวนี้เล่นเลยก็ได้นะครับ แต่เสียงมันก็จะ ตามเนื้อผ้าครับ ทีนี้เรามาดูช่องล่างครับ ช่องล่างจะมีอะไรบ้าง มาดูนะครับ สายสีน้ำเงินนะครับคือสายรีโมทนะครับ ตัวนี้ ส่วนสายสีเหลืองนะครับจะเป็นสายไฟบวกที่มาจากแบตรถยนต์นะครับมาจากแบตรถยนต์ขั้วบวกหรือว่าสวิตชิ่งขั้วบวกนะครับ ส่วนสายสีแดงนะครับ จะเป็นสาย สวิตช์กุญแจนะครับ อันนี้จะต่อเข้ากับ สวิตช์กุญแจ รถยนต์นะครับ จำไว้เลยนะครับ แล้วก็สายดำจะเป็นขั้วลบนะครับ สายสวิตช์กุญแจนะครับคือสายสีแดงตัวเนี้ย ถ้าในกรณีที่เรานำมาใช้นะครับ มาฟังในบ้านเนี่ย เราสามารถมัดรวมกับสายสีเหลืองนะครับซึ่งเป็นสายขั้วบวกให้มันมีไฟเลี้ยงนะครับ คือมันต้องการไฟ 12 โวลต์เลี้ยงอยู่ตลอดเวลาเหมือนกับ ขั้วบวกนะครับ เราก็ มัดรวมกันได้ครับมัดรวมกันไว้ เอามาเข้า ฟิว ให้มันผ่านฟิวส์นะครับตัวนี้ ฟิวส์นี้มีไฟนะครับตัวนี้ ตัวที่มีไฟก็มีแดงนะครับสายแดงสายเหลืองแล้วก็ สายแดงสายเหลืองแล้วก็ สายขั้วบวกนะครับที่มาจาก switching นะครับ switching ตัวนั้นนะครับ มาเข้าเครื่องเล่นนะครับมาเข้าเครื่องเล่น จากนั้นนะครับ สาย รีโมทนะครับ จะออกจากเครื่องเล่นนะครับมานี่ครับ มานี่ มันจะแยกเป็น2ทางนะครับ สายหนึ่งจะมาเข้านี่ มาเข้าปรีครับ สังเกตดูปรีครับจะมีบอกอยู่นะครับ มันจะมีขั้วบวกขั้วลบแล้วก็สายรีโมทครับ เราก็เอาจากสายสีน้ำเงินตัวนี้นะครับ ต่อแยกเป็น2ทางนะครับลงมา สายหนึ่งมาเข้านี่นะครับ รีโมทตัวนี้นะครับ แล้วก็อีกสายหนึ่งจะลงมานี่นะครับมาเข้า power นะครับเนี่ย ตัวนี้ก็เป็นสาย รีโมทนะครับอันนี้เป็นขั้วบวกนะครับ B บวกอันนี้เป็นดำลบนะครับเป็นกราวนะครับ แค่นี้นะครับการต่อก็ไม่ยากนะครับ ส่วนวิธีการ ต่อสายสัญญาณนะครับ เรานะครับจะเอา สัญญาณแหล่งกำเนิดเสียงเนี่ยออกจาก CD นะครับ ช่องนี้ ขาวกับแดงเนี่ย จะมาเอาเข้าช่องนี้นะครับ มาเข้า CD ของปรีนะครับ จากนั้นปรีนะครับ จะส่งสัญญาณออกไปนะครับ อันนี้เป็น front นะครับอันนี้เป็น rear นะครับ pre จะมาเข้าตรงนี้ของ power ครับ <coughs> เนี่ย มันจะเขียนบอกอยู่นะครับ ว่าตัวไหน front ตัวไหน rear นะครับ <coughs> rear ก็เข้าฝั่งนี้ครับ power เนี่ยมันจะแยกเป็น2ตัวนะครับเนี่ยแต่เขาทำมาตัวเดียวนะครับ เราแยก power ออกเป็นครึ่งหนึ่งนะครับอันนึงขับ rear อันนึงขับ front นะครับ front เนี่ย <coughs> ถ้าตามรถแล้วเนี่ย ถ้ามันอยู่ในรถมันจะเป็น ประตูหรือว่าเป็นส่วนหน้าของรถนะครับส่วน rear เนี่ยมันจะมีเบสขึ้นมานิดนึงนะครับมีมิติขึ้นมานิดนึงนะครับจะอยู่ส่วนท้ายของรถนะครับซึ่งถ้าเรานำมาใช้ไฟบ้านเนาะในกรณีที่เรามี power ตัวเดียวนะครับ เรา <coughs> เอาจากลำโพงนะครับ สายลำโพงเนี่ย ตัวสีดำกับตัวสีขาวเนี่ยเป็นเบสนะครับอันนี้ เป็น ลำโพงตู้ฟาดนะครับลม ออกด้านหลังนะครับ โครงหล่อนะครับ แม่เหล็ก2ชั้นไว้คู่นะครับตัวนี้ ผมจะ ต่อเป็นบิดนะครับบิดก็คือ ตัวนี้จะเป็นลบ ส่วนตัวนี้จะเป็นบวกนะครับ เนี่ยมันจะมี power 4 channel นะครับก็คือ1 1 2เนี่ยคู่กันนะครับบวกลบ บวกลบอันนี้ก็บวกลบ บวกลบนะครับ ช่องนี้จะเป็น front นะครับเนี่ย สองคู่นี้จะเป็น front นะครับด้านล่างเนี่ย front ก็คือชุดบนนะครับ ชุดบนก็คือชุดนี้ เนี่ยเดี๋ยวผมเอาให้ดูข้างหน้านะครับ จะเป็นชุดลำโพง 6.5 นะครับกับ 4 นะครับ อันนี้ผมต่อแบบขนานนะครับ อันนี้จะเป็นชุด front นะครับ ชุด rear จะเป็นตู้ฟาดนะครับข้างล่างคือตู้เบสนะครับ ทีนี้เรามาดู ถึงไหนแล้วเมื่อกี้ ข้างบนนะครับจะเป็นชุด rear นะครับ เนี่ย อันนี้ผมเอาขับ sub นะครับ sub ดอกเดียวนะครับผมจะต่อเป็น bridge นะครับ ก็ง่ายๆครับแค่นี้ ส่วน ถามว่ามันขับไหวไหม ผมบอกเลยนะครับว่า ลำโพงสเปคที่ผม ได้มาเนี่ย ประกอบขึ้นมาเนี่ย มันขับไม่ไหวแน่นอนนะครับ ขับซับไม่ไหวครับ จะเปิดได้สักประมาณ 70% แล้วมันก็จะตัดนะครับ ตอนนี้ของผมมันยังไม่เสร็จนะครับ เพราะว่า ยังขาด power คาร์ดดีอีกหนึ่งตัวนะครับผมจะเอามาขับซับโดยตรงเลยนะครับ เพราะว่ามันอัดไม่ได้นะครับ แต่ถ้าฟังเนี่ยหลังคาบ้านสะเทือนนะครับตอนนี้ ถามว่าฟังได้ไหมก็ฟังได้ครับ แต่มันยังไม่ยังไงล่ะ มันยังไม่ เต็มระบบครับ ท่านไหนที่ มีข้อสงสัยยังไงก็ คอมเมนต์ด้านล่างนะครับคอมเมนต์เข้ามาด้านล่างได้เลยนะครับ เดี๋ยว จะพยายามนะครับตอบทุกคอมเมนต์นะครับที่ผมรู้นะ เดี๋ยวเสียงเนี่ยผมจะ รีวิว ลงอีกทีนึงนะครับ เสียงผมจะรีวิวลงอีกทีนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาเป็นชุดนี้ก่อนนะครับ ตอนที่ยังไม่ใส่ power class D เนี่ย ก่อน เดี๋ยวจะลงเป็นอีกคลิปหนึ่งครับ โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้เท่านี้นะครับ